พอดีมีประชาชนแจ้งเหตุเข้ามานะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นผู้ร้ายนะครับหยุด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  นี่ตำรวจโว้ย นะครับ เราเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับผม แล้วเราก็จะต้องเอาจักรยานเนี่ยนะครับ ไปคืนนะฮะ <laughs> คือผมต้องขี่จักรยานไปคืนจริงดินะฮะ มาเอาคืนที่สอนอไม่ได้เหรอลูกพี่ เรียบร้อยนะครับผม วันนี้เราก็ทำหน้าที่ของการเป็นตำรวจที่ดีนะครับผมไปเอาจักรยานที่คนร้ายขโมยมาส่งคืนให้เจ้าของนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมลีโอกันในช่อง Scoop นั่นเองนะครับผมในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับสารวัตรอะไรดีสารวัตรลีโอละกันนะครับผมโอ้โหวันนี้เรามาเป็นตำรวจนะครับผมตำรวจไทยในเกม GTA V นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็น mod ตำรวจไทยนะครับก็จะเป็นชุดตำรวจไทยนะครับผมนี่มีชุดเกราะด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นรถตำรวจไทยนะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นรถกระบะนะครับเป็นรถแต่งเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเพิ่มเติมคือมันจะเป็นรถตำรวจเนี่ยนะครับ นี่นะครับมีไซเรนมีหวอด้วยนะครับผมแต่ว่าที่ผมเอามาลองขับดูที่ผมลองดูนะคือมันเป็น mod เป็นวีโก้นะครับเหมือนกับของที่เราเล่นไปเมื่อวานเลยที่เป็นรถกระบะซิ่งเมื่อวานนะครับแล้วก็สติกเกอร์ข้างหลังอะไรเงี้ยก็เหมือนกันเลยนะที่แบบมีสติกเกอร์ ECU Shop อยู่ข้างหลังเนาะนะครับ โอเคนะฮะก็เป็นรถกระบะนะครับ Toyota Hilux Vigo เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นรถตำรวจนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องความแรงกันดีกว่านะครับเมื่อกี้นี่เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับผมผู้หมวดแฟรงกลินเรานะครับได้รับแจ้งว่ามีคนขโมยจักรยานนะครับแล้วก็ไปเอาจักรยานมาคืนให้กับเจ้าของที่โดนขโมยไปเรียบร้อยนะวันนี้ก็ถือว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาปาดอะไรของมันเนี่ยนะฮะ หยุดเลยหยุดเลยนะครับมาเอาใบสั่งเดี๋ยวนี้เลยนะครับ หยุดเลยนะครับหยุดเลยนะ ทำอะไรนะครับทำอะไรทำอะไร นี่ครับผมนี่ดูนี่คือหน้าตาของรถคันนี้นะครับก็จะเป็นรถ วีโก้นะครับของ Toyota นะครับเป็นกระบะตำรวจนะครับผมแล้วก็นี่คือเป็นข้างหลังนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเบาะนะครับนี่จะเป็นเบาะแบบบริดนะครับผมแล้วก็ข้างในก็จะเป็นแบบรถแต่งนะครับจะมีแบบมีเข็มไม้มีแบบ อะไรข้างในที่แบบมันจะดูเป็นรถตำรวจซิ่งนะครับผมนี่ ด้านหลังก็แต่งแบบรถซิ่งเลยนะครับผมนี่เห็นปะ นะครับแต่ว่าเพิ่มเติมแค่มันเป็นรถตำรวจนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะครับว่ารถคันนี้นะครับพอเราแบบอัปเกรดอะไรต่างๆแล้วมันจะแรงขนาดไหนนะครับผมไปเดี๋ยวเราลองดูกันเลยนะครับผมโอเคครับผมอันนี้มันก็ สามารถอัปเกรดเครื่องยนต์ได้นะครับอัปเกรดเบรกได้นะครับแล้วก็ ระบบtransmission นะครับผมระบบส่งกำลังนะครับแล้วก็ suspension นะครับช่วงล่างนะครับผม อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องเกราะนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นติดฟิล์มนะติดฟิล์มดำติดฟิล์มมืดอะไรเงี้ยแต่ว่าผมจะเอาเดิมๆนะมันจะได้ดูไม่แปลกมากนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Wheel Choice นะครับก็สามารถเลือกล้อได้นะสามารถแบบแต่งล้อได้นะขนาดแบบรถเราเป็นรถตำรวจนะก็ยังสามารถแต่งได้นะครับผม นี่นะฮะ ดูซิเนี่ยเราชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะแต่ผมคิดว่าเดิมๆอ่ะสวยสุดนะ ผมชอบเดิมๆอ่ะนะมันสามารถกลับไปเป็นอันเดิมได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะกลับไปเป็นอันเดิมยังไง โอเคครับสต็อกนั่นเองนะครับผมชอบแบบเดิมๆที่สุดนะมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะครับว่าคันนี้จะแรงขนาดไหนนะครับผม สามารถไล่จับผู้ร้ายได้หรือเปล่านะครับ นะฮะมาลองดูนะครับ อุ้ย อุ้ยไม่ทันไรนะครับก็ไปครูดกันซะแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะครับว่ารถคันนี้จะ speed ประมาณไหนนะครับผมมา เดี๋ยวผมขออนุญาตล้างรถขอเช็ดรถแป๊บนึงนะที่มันครูดเมื่อกี้นะครับมันจะได้ สวยๆเนาะแล้วก็ clean ด้วยนะครับผมไป ลองดูกันนะครับผม มามุดเลยนะครับ โอเคลองดูนะ แต่ถ้าเราเปิดหวออย่างเงี้ยนะครับรถมันก็จะแบบว่าเปิดแหวกให้เราไปได้นะครับแต่ว่าผมไม่เอานะผมอยากมุดนะมันสนุกกว่านะครับ ใช่นั่นแหละมาลองดูนะครับ ตอนนี้นะครับ speed ของเราอยู่ที่232นะครับ นี่ ลองดูนะครับ จริงๆผมจะใช้ mod ช่วยก็ใช้ได้นะครับแต่ว่า ไม่เอาเนาะ เราใช้แบบนี้แหละนะครับ เราจะใช้แบบเดิมๆของ mod ก่อนนะครับผม ว่าสามารถอัปเกรดได้เท่าไหร่นะครับแต่มันจะมี mod อันนึงที่ผมบอกว่ามันปั่นมากนะครับแรงกว่าซุปเปอร์คาร์แรงกว่าเครื่องบินอีกนะฮะ ก็คือ mod ที่มันจะต้องกดเลข9นะครับที่มันเป็น speed boost นะครับอันนั้นคือโหดเกินนะครับผม <laughs> สามารถ boost ทีได้ 4,000 เลยนะครับ 4,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะนะ คือนั่นแหละนะครับจะไปไหนไปดวงจันทร์หรอนะครับ ไปเข้างี้เลยนะครับผม คันนี้ก็ถือว่าแรงดีนะแล้วก็แบบซิกแซกอะไรเงี้ยได้นะครับนี่ดูดิ ดูนะครับ ปึ๊บ นี่ครับเปิดวอลไปด้วยนะมันจะได้แบบมีความเป็นรถตำรวจนะครับ นี่นะอุ้ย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 เขาหลีกให้เราแต่เกือบชนเลยนะเมื่อกี้นะครับ อุ้ยเฮ้ยอะไรของมันเนี่ย <laughs> อุ้ยเปลี่ยนเลนไม่ดูรถเลยนะครับผมเอาละครับผม วันนี้นะครับผมก็มาเจอกลุ่มหนึ่งแล้วนะครับที่เป็นแก๊งที่เป็นปัญหากับตำรวจนะครับผมนั่นก็คือแก๊ง chopper ที่อยู่ข้างหน้าเรานั่นเองนะครับผม เห็นไหม นี่นะครับ นี่ หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยนี่มาชูนิ้วกลางใส่ตำรวจอีกนะฮะเดี๋ยวมันจะยิงเราทุกคน <laughs> เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขอจัดการก่อนนะฮะเอาไปดิเอาไปดิ <laughs> นะครับไอหัวหน้าทีมมันหนีแล้วนะฮะแป๊บนึงนะ เอาดีครับจะมาสู้กับตำรวจนะครับผม นะครับ มอไซค์แรงก็ไปเหอะนะฮะ โอเค นะครับก็นี่ครับผมรถตำรวจไทยเราก็แรงนะครับมามุดซิ่งใน GTA ได้เนี่ยสบายเลยนะครับ โอเคครับผมว่ากันด้วยเรื่อง mod นะที่ผมบอกว่ามันสามารถทำความเร็วได้ถึง 4,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะหลายคนอาจจะไม่เชื่อผมใช่ไหมว่ามันแรงขนาดนั้นจริงๆนะฮะ มาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะเดี๋ยวผมขอหาที่ที่มันโล่งๆก่อนนะฮะ แป๊บนึงนะ แป๊บนะฮะยังไม่ใช่แถวนี้นะ โอเคข้างหน้าเนี้ยผมว่าน่าจะได้แล้วแหละนะครับ เดี๋ยวก่อนนี่ผมเจอไอ้แก๊งนี้อีกแล้วนะฮะ แอคไลน์นมแอคไลน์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 นะครับแอคไลน์แป๊บนึงนะ แอคไลน์ครับแอคไลน์ครับโอ้ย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 มา10ผมให้1นะครับมา1ผมให้10มา10ผมให้1นะฮะเนี่ยเป็นเหมือนเป็นแหล่งรวมไอ้แก๊งพวกที่มันมา ยิงพวกเรานะครับมันเป็นแบบกลุ่มอันธพาลใน GTA นะฮะเนี่ยไอ้พวกแก๊งพวกเนี้ยนะครับ อยู่ไหนเนี่ย เปิดหวอก่อนนะเราเป็นตำรวจนะฮะเรามาจับนะครับแต่คุณมาแบบขัดขืนเจ้าหน้าที่นะฮะไม่ได้ไม่ได้นะครับ นี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่า 4,000 จริงไหมนะฮะ ไป ดูครับ 3,600 นะฮะอ๋อมันไม่ได้ถึง 4,000 นะมันตันที่ 3,600 นะครับ เนี่ยนะครับมันเป็น speed boost ที่สามารถ พุ่งทะลุ <laughs> เหมือนยานอวกาศเลยนะครับผมนี่ ก็เป็นประมาณนี้นะครับรถตำรวจไทยเรานะครับตอนนี้บินขึ้นอวกาศแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีดาวอังคารนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับผมบ๊ายบาย ขออนุญาต <laughs> ไปเที่ยวนอกโลกก่อนนะจ๊ะอีเนี่ยเดี๋ยวตอนเราอยู่แบบ ในสภาพไร้แรงโน้มถ่วงแล้วนะเราบินอยู่เนี่ยนะฮะกำลังตกลงทะเลแล้วโอเคนะครับ บ๊ายบายครับผม